ประเด็นที่ยังมีความเห็นต่างอยู่ในคณะกรรมาธิการตามที่ทราบจากข่าว ก็คือข้อกล่าวหาอันเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในส่วนตัวผม ผมเห็นว่า เงื่อนไขทางการเมืองในปัจจุบันของประเทศ มันเป็นเงื่อนไขที่ไม่เคยเกิดขึ้น อย่างน้อยที่สุดก็ในห้วง ยี่สิบ ปีที่สู้กันมา ดังนั้นถ้าหาก เราอยากจะคลี่คลายความขัดแย้งกันในวาระนี้ ก็ควรจะขยายพื้นที่ ของการนิรโทษกรรม ให้ครอบคลุมถึงความผิดหรือข้อกล่าวหาในมาตราดังกล่าวด้วย กลุ่มบุคคลจำนวนมาก ที่ต้องคดีความดังกล่าวอยู่ เป็นเยาวชนเป็นคนหนุ่มสาว ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาและเธอเหล่านั้นก็ต่างต้องเติบโตเป็นอนาคตของประเทศ ดังนั้นถ้าหากว่าจะมีการนิรโทษกรรมคดีความอันมีแรงจูงใจทางการเมืองอื่นๆและยังคงงดเว้น ข้อกล่าวหาในมาตราดังกล่าวเอาไว้เพียงลำพัง ก็จะกลายเป็นว่า สังคมนี้ กำลังมีคู่ขัดแย้งคู่เดียว คือคนหนุ่มคนสาวและผู้ต้องกล่าวหาดังกล่าวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ผมว่า ถ้าจะจับมือกันทุกฝ่ายเราอย่าปล่อยมือใครเลยครับ จับมือเด็กไปด้วยจับมือ คนหนุ่มคนสาว ในยุคปัจจุบันไปด้วย แม้ว่า บางเรื่องบางราวที่เกิดขึ้น ผมก็พูดคำว่าเห็นด้วยไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับ สังคมนี้ มันจะมีที่อยู่สำหรับทุกคนก็ต่อเมื่อทุกคนเปิดหัวใจให้กว้างพอครับ